เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ GWpunch ผมนายพันธ์นะครับ และยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านกลับเข้าสู่เกม Minecraft Mod Showcase ผมไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงให้มาก เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า ห้า mod น่าสนใจวันนี้มีอะไรบ้าง มอดหล่อเท่อันแรกของเรามีชื่อว่า ParCool ใช่ครับ มันคือมอดที่ทำให้เรา parkour ได้ ได้แบบได้เลยอะมีตั้งแต่โดดข้ามสิ่งกีดขวาง โดดหลบหลีกซ้ายขวา ม้วนหน้า คลานต่ำ สไลด์พื้น ปีนเสา โดดเกาะกำแพงแล้วปีนขึ้น โดดถีบกำแพง ไต่กำแพงก็ยังได้ แน่นอนว่าต้องเรียนรู้การลงพื้นอย่างถูกวิธีด้วยนะ จะลงแบบ save damage อย่างนัก parkour มือใหม่ ไถลลงจากกำแพงช้าๆ แบบไม่รีบ หรือจะม้วนหน้าก่อนถึงพื้นเพื่อซับ damage แบบหล่อเท่ก็ได้นะ อย่างที่เห็น มอดนี้เติมแอนิเมชันการวิ่งและการตกจากที่สูงเข้ามาให้ด้วย แถมเรายังสามารถตั้งค่ามอดนี้ใน config ให้เป็นไปตามแบบที่ชอบได้ด้วยนะ โดยทุกท่วงท่าในมอดนี้จะกินพลังงาน parkour ที่เป็นหลอดด้านขวาล่างนะครับ ความรู้ในการฝึก parkour ทั้งหมด สามารถหาอ่านได้ในหนังสือเล่มนี้เลย I Wanna Skate คือมอดที่จะเติมสเก็ตบอร์ดเข้ามาใน Minecraft นำทีมพัฒนาโดยผู้สร้างเดียวกับ Alex Mobs ทำให้มั่นใจได้เลยว่ามอดนี้คุณภาพคับจอแน่ๆ แต่ช่วยไปอัปเดต Ice and Fire ทีกูไหว้ละ <coughs> ก่อนจะไปขึ้นบอร์ด เราต้อง craft อุปกรณ์เบื้องต้นอย่างตัวกระดาน และแท่นติดล้อกันก่อน โดยล้อนั้นสามารถหาได้จากมอนตัวใหม่อย่าง Skelly Skate ผมตั้งชื่อนี้เองแหละ จริงๆ มันชื่อ Skater Skeleton อีอีโครงกระดูกพวกนี้ละทิ้งธนูคู่ใจ แล้วเปลี่ยนมาใช้สเก็ตบอร์ดเป็นอาวุธแทน แต่เจ้าพวกนี้จะเกิดเฉพาะบนบล็อกที่เล่นสเก็ตได้อย่างบล็อกหินหรือว่าบล็อกแข็งๆเท่านั้นนะครับ หากสังหารพวกมันลงก็มีโอกาสได้ทั้งล้อหมวกกันน็อกหนาม หรือถ้าโชคดีมันอาจ drop บอร์ดสีดำของมันเลยด้วย แค่เอาล้อมารวมกับส่วนที่ craft ไว้ เราก็จะได้บอร์ดเป็นของตัวเองแล้ว บอร์ดของเราสามารถเลือกประเภทไม้ได้ สีบนบอร์ดแต่งได้ด้วยสีย้อม ส่วนสีใต้บอร์ดแต่งด้วยแบนเนอร์ครับ ซึ่งสามารถนำมาแขวนโชว์ในบ้านผ่านการ craft ที่แขวนบอร์ดเลย ล้อนี่ก็แต่งสีได้นะ มีทุกสีใน Minecraft นั่นแหละ แต่ยังมีล้อเจ๋งๆที่ craft ไม่ได้อีกด้วยนะ อย่างล้อฟักทองกับล้อหิมะ ที่จะ drop จาก Skelly Skate ในช่วงฮาโลวีนและคริสต์มาสเท่านั้น ในส่วนของล้อวิเศษอื่นๆ สามารถหาซื้อได้จากนักสเก็ตพเนจร ที่จะเกิดสุ่มใกล้ๆเราคล้าย Wandering Villager ปกติพวกเขาจะอยู่รอเราซื้อของแป๊บเดียวเท่านั้น เว้นแต่เราจะอัปเกรดล้อมรกตให้เขา นักสเก็ตคนนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆเรานานขึ้นอีกหน่อย พอหนุ่มคนนี้ขายอุปกรณ์สเก็ตทั่วไป จนไปถึงล้อวิเศษที่หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้ว ซึ่งล้อเหล่านี้จะทิ้ง particle ไว้เวลาเราเดินทาง อย่างเช่นล้อ Ender ล้อไฟ ล้อน้ำแข็ง ล้อสายรุ้ง และล้อล่องหนสุดเท่ที่จะเปลี่ยนสเก็ตบอร์ดของเราให้กลายเป็น hoverboard ครับ เอาล่ะเอาล่ะ แต่งทั้งบอร์ดทั้งล้อไปแล้ว ถ้าเล่นไม่เป็นก็จะยังไงอยู่ มา ผมจะสอนให้ หลังวางบอร์ดลงพื้นแล้วขึ้นเหยียบ ให้เรากดเดินหน้าเพื่อไสบอร์ด ซึ่งก็จะสามารถคุมขยับซ้ายขวาได้ปกติเลย โดยตอนไสบอร์ดมันจะเพิ่มค่า inertia หรือความเฉื่อย ยิ่งค่านี้มาก บอร์ดเรายิ่งไปเร็ว พอได้ความเร็วที่พอใจก็ปล่อยบอร์ดมันไหลไปเองได้เลยครับ โดยระหว่างที่บอร์ดไหลอยู่ บาร์ค่าประสบการณ์จะเปลี่ยนเป็นบาร์ trick ให้กดกระโดดเพื่อชาร์จบาร์นี้นะครับ กดไปครึ่งหลอดเราจะทำท่า ollie ส่วนเต็มหลอดจะทำท่า kickflip ครับ สามารถเบรกบอร์ดด้วยการกดถอยหลังได้ และยังสามารถไถลทั้งราวเหล็ก รางรถไฟ รั้วไม้และกำแพงอีกด้วยนะ โดยสเก็ตบอร์ดจะมีบล็อกที่เหมาะและไม่เหมาะแก่การใช้งานด้วยนะครับ ซึ่งมันจะฝืดมากๆ หากเอาไปใช้งานกับบล็อกธรรมชาติอย่างเช่นหญ้า ดิน ทราย หรือว่ากรวด ก็เลี่ยงๆบล็อกที่มีความขรุขระไว้นั่นแหละดี แต่เวลาทำท่าอะไรอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกกันด้วยล่ะ ไม่งั้นจะเจ็บตัวเอา จะหมวกเหล็กเฉยๆ หรือหมวกใหม่อย่างพวกหมวกหนาม beanie หรือหมวกแก๊ปก็ได้ ซึ่งสองอันหลังซื้อได้จากพ่อหนุ่มนักสเก็ตบอร์ดเลยนะครับ ไหนๆกลับมาที่พ่อหนุ่มนี่แล้ว มาดูของอย่างอื่นที่เขาขายกันดีกว่า มีทั้งพิซซ่าทั้งเครื่องดื่มชูกำลัง ที่เมื่อกินแล้วเราจะรู้สึกตื่นตัว ส่งผลให้ทำ trick ได้สูงขึ้น และรู้สึกเหมือนเวลาเดินช้าลงระหว่างทำท่า trick ด้วยนะครับ อย่างไรก็ดี ถ้ากินเจ้านี่มากกว่า สี่ กระป๋อง จะทำให้เราติดสถานะดีดคาเฟอีน อาการคือภาพซูม รับ damage แบบสุ่ม และเวลาทำ trick มันจะสูงจนอันตรายเลยล่ะ และถ้าคิดว่านี่มันหมดที่ mod นี้จะมีให้แล้ว ผิดถนัดเลยครับ ต่อไปมาดู enchantment กัน อ่าใช่ ซื้อจากหมอนี่เหมือนเดิม Aerial ทำให้เราทำ trick สูงขึ้นแบบไม่พึ่งคาเฟอีน Bashing จะเพิ่ม damage ของตัวบอร์ด ได้ทั้งเป็นพาหนะและอาวุธครบจบในที่เดียว Benthic ทำให้บอร์ดใช้ใต้น้ำได้ ไม่รู้ยังไง Clambering ขึ้นบล็อกให้อัตโนมัติ Earth Crosser ทำให้เล่นสเก็ตบอร์ดบนบล็อกธรรมชาติได้ Hardwood ทำให้บอร์ดทนไฟ Inertia ลดการเสียความเร็วของบอร์ด Instant Return บอร์ดเด้งคืนมืออัตโนมัติเสมอ Pedaling เพิ่มความเร็วในการปั๊มความเร่ง Secure ช่วยลด fall damage Sidewinder เลี้ยวได้แคบขึ้น Surfing ใช้บนน้ำได้ แต่ใช้กับ Benthic ไม่ได้นะ และสุดท้าย Onboarding มัน มันทำให้มอนทุกตัวในเกมขี่สเก็ตได้ และใช่ครับ เพราะเจ้าของ mod เดียวกัน เอฟเฟกต์นี้เลยเหมาไปโดน Alex Mobs ด้วย กูจะรั่ว โดยความรู้เพิ่มเติมของ mod นี้ สามารถหาอ่านได้จากคู่มือฝึกสเก็ตนี่เลย ผมขายรีวิว mod นี้ขำๆนะ แต่พอมาดูแล้ว mod มันลึกซึ้งและละเอียดดีมากจริงๆ ไม่ผิดหวังเลยครับอเล็กซ์ขอบคุณสำหรับ mod ดีๆ อีก mod นะ อย่างที่หลายคนทราบ ผมเปลี่ยนมาใช้จอ Gaming เอ็ม เอส ไอ รุ่น Optic เอ็ม เอ จี Series ที่มีความชัดระดับ ทู เค ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว มี refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ และจอตัวนี้แหละ เป็นเหตุผลให้ผมใช้ shader ตัวแรงๆ ได้ในการเล่น Minecraft พักหลังๆ นี้ เพราะด้วยว่าจอรุ่นนี้มันมี Panel Rapid ไอ พี เอส ซึ่งลื่นกว่าจอ ไอ พี เอส ปกติถึง สี่ เท่า มันก็เลยช่วยให้ภาพที่ฉายออกมาเนี่ย สวยแบบที่ควรจะเป็น หมายความว่าสีไม่เพี้ยน ภาพไม่แตก รันทุกอย่างออกมา smooth สุดๆ แถมมันยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ Quantum Dot ที่ให้ภาพในเกมแบบแม่นยำสมจริง ผ่านสีบริสุทธิ์ซึ่งสะท้อนจากนาโนคริสตัลบนจอทำให้เล่นเกมได้เต็มอรรถรสยิ่งขึ้น เพราะทุกอย่างสมจริงกว่าที่เคย ถ้าสนใจจอนี้ก็สามารถกดสั่งซื้อในลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ไหนๆมีสเก็ตแล้ว จะไม่มีสกีได้ยังไง mod Skiing จะเติมสกีหิมะเข้ามาในเกม มีทั้งตัวสกีหิมะเอง เลื่อนหิมะ และสโนว์บอร์ด ซึ่งทั้ง สาม อย่างนี้ต่างกันแค่รูปร่างหน้าตา แต่การใช้งานเหมือนกันหมดเลยครับ ถึงจะชื่อว่าสกีหิมะ แต่จริง ๆ แล้วเอาไปใช้กับภูเขาประเภทไหนก็ได้เลย ถ้าถือไม้ใสระหว่างใช้งานไว้ที่มือทั้งสองข้าง จะทำให้บอร์ดของเราไปเร็วขึ้นด้วยนะครับ บอร์ดทุกชนิดทำได้จากไม้ทุกประเภทในเกม และนั่นรวมถึงไม้ใสด้วย นอกจากสกีแล้วยังมีชุดกันหิมะลายคริสต์มาสที่มาในหลากหลายสีสัน แถมยังมีพลั่วตักหิมะที่ขุดหิมะได้ถึง สาม บล็อกในครั้งเดียวอีกด้วยนะ โดยถ้าขี้เกียจ craft ของเอง ก็สามารถซื้ออุปกรณ์สกีได้จากคนขายอุปกรณ์หิมะ ที่มีโต๊ะทำงานเป็น jukebox ได้เลย Immersive Armor เป็น mod ชุดเกราะที่รายละเอียด texture สวยสุดๆ แถมยังเข้ากับสไตล์ของ Minecraft มากๆด้วย เลือกได้เลยว่าจะพรางตัวไปกับ Skeleton โดยชุดเกราะโครงกระดูก มีทั้ง Skeleton ปกติและ Wither Skeleton เลย กันลูกธนูด้วยชุดเกราะไม้ ดีดศัตรูให้กระเด็นด้วยชุดสไลม์ ทิ่มแทงศัตรูด้วยชุดของ Guardian ซึ่งถึงจะทำให้เดินบนบกช้าแต่เร็วขึ้นใต้น้ำนะ จุดศัตรูให้ลุกเป็นไฟด้วยชุดนักเวท แถมยังรับ damage จากไฟน้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และป้องกันยาเวทอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย tank damage โคตรโหดด้วยเกราะหนัก แลกมากับการขยับตัวลำบากขึ้นอีกนิดหน่อย สวมชุดไวกิ้งเข้าสนามรบที่ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรง อย่างกับชุด Berserk แถมทำให้ตีหนักขึ้นด้วยขวานอีกนะ ชุด endgame อย่างเกราะศักดิ์สิทธิ์นี่โคตรโกง นอกจากจะดูเท่เก๋แบบตัวแม่แล้ว มันยังทำให้เราเป็นอมตะทุกๆ หนึ่ง นาทีอีก แต่ก็นะ อมตะ หนึ่ง วิ cooldown หนึ่ง นาที มันก็ไม่รู้ดิ เอาเป็นว่าใช้ระวังระวังล่ะครับ และสุดท้ายชุดเกราะที่เท่ที่สุดใน mod อย่างน้อยสำหรับผมอะนะ ชุด steampunk ที่แว่นติดเรดาร์ตรวจจับศัตรู เปิดใช้งานเวลากด Shift ที่หน้าอกมีนาฬิกาคอยบอกเวลา ที่ไหล่มีเข็มทิศบอกตำแหน่ง ที่ขามี Exoskeleton ทำให้ double jump ได้ ที่รองเท้าติดไอพ่นเพื่อกัน fall damage ด้วยการร่อนลงพื้น แถมมันยังกันระเบิดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์วู้ผมจะลง mod นี้ในเอาชีวิตรอดภาคต่อไปก็แค่เพราะชุดนี้เนี่ยแหละ เพราะชุดเกราะมีหลายเซตหลาย part ซะเหลือเกิน ผมจึงแนะนำให้ลง mod Just Enough Item สำหรับวิธี craft นะครับ mod สุดท้ายที่ไปได้โคตรสวยกับ mod ตะกี้ มีนามว่า Armor Statues ซึ่งเป็น mod จัดท่ายืนให้แก่ที่แขวนชุดที่ดีที่สุดใน Minecraft เวอร์ชันใหม่ๆแล้วล่ะ ไม่ต้องกลัวกดผิดไอเทมหรือแขวนชุดลำบากอีกต่อไป mod นี้เติม จี ยู ไอ เข้ามาให้ใช้งานแบบง่ายๆ แค่กด Shift พร้อมคลิกขวาที่หุ่นวางชุดจะจัดท่า หมุนองศา ฉีกขากางแขน เงยหน้าแอ่นหลัง โชว์แต่ชุดเกราะเอาฐานออกทำให้ชุดไม่ตกพื้น เลือกขนาดหุ่นเองก็ได้ ตำแหน่งชุดเกราะคือละเอียดขนาดตั้งเป็นตัวเลขได้เลย นี่ขนาดผมพูดแค่ส่วนที่ผมสนใจนะ ในตัว mod เองยังมีอีกเยอะ แล้วพอเอาชุดเกราะเท่ๆจาก mod ตะกี้หรือ mod อื่นๆมาใส่ ผมบอกเลยว่าเราสามารถสร้าง scene การต่อสู้หรือเรื่องราวของเราได้เองเลย เห็น mod เจ๋งๆแบบนี้ผมรอ Ultimate Survival ภาคต่อไปไม่ไหวแล้ว และนั่นนะครับก็จะเป็นเวลาทั้งหมดที่ผมมีให้ใน part นี้ และจากชุดเกราะทั้งหมดใน Immersive Armor เกราะไหนถูกใจคุณผู้ชมเป็นพิเศษ อย่าลืมเม้นบอกผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า and peace out.